เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านทางช่องเซนิสซีเฮดกันด้วยนะครับ โอเคครับมาอยู่กับผมบีมเซนิสอ่าวันนี้ก็จะมีการอัปเดตใหม่ก็จะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับชุดเซตของสกายเลอร์นะครับ ก็จะเป็นเซตสีส้มของสกายเลอร์ทาง FreeFire ได้ทำการ X กับสกายเลอร์หรือเรียกว่า X กับ partner คนใหม่นะฮะก็จะเป็นคนที่ชื่อว่าสกายเลอร์ฮะการอัปเดตเกี่ยวกับสกายเลอร์ก็จะมีของมามากมายนะครับ ที่ FreeFire ได้ทำการ X สกายเลอร์มาโอเคครับ ก็จะมีหลายอย่างมากก็จะเป็นทางเรื่องหลักๆเลยก็คือตัวละครสกายเลอร์ครับก็จะมีท่าเต้นอะไรบ้าง ตัวละครหรือของต่างๆ ผมจะมารีวิวย้อนหลังกันนะครับทุกคนครับวันนี้ก็จะไปดูชุดเซตของสกายเลอร์ก่อนนะครับอ่าก็อย่ารอช้าครับก็อย่าลืมเลื่อนไปกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับไปดูชุดใหม่ของสกายเลอร์กันเลยครับเป็นชุดเซตสกายเลอร์ไปดูกันเลยครับนี่ก็จะเป็นเซตของสกายเลอร์ฮะเป็นเซตผู้ชายก็สกายเลอร์มันก็เป็นผู้ชายอยู่แล้วอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเซตผู้ชายของสกายเลอร์ฮะก็จะเป็นเซตสีส้มทรงผมสีขาวไข่มุกแล้วก็แว่นตาแบบแว่นตาดำคือแบบเท่มากนะทรงผมแว่นตากับเสื้อเนี่ยเออเห็นปะแต่ผมไปดูเป็นเซตก่อนเดี๋ยวผมไปแยกชิ้นให้ดูทีหลังครับคือแบบเท่มากอะเห็นปะเท่ปะทุกคนผมว่าเท่นะโอเคเดี๋ยวผมไปแยกชิ้นให้ดูเอาเราก็มาดูส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของทรงผมฮะดูดิโอเคมากสวยมากเอาไปดูเสื้อกันหน่อยเนี่ยเสื้อก็จะเป็นเสื้อสีส้มแล้วมีเสื้อด้านในสีดำครับแล้วกางเกงก็จะเป็นกางเกงแรปเปอร์ปกติไม่มีอะไรหรอกรองเท้าก็รองเท้าปกติเลยครับเนี่ยแว่นเนี่ยเท่มากผมว่าเท่มากเลยนะแล้วสำคัญเนี่ยทรงผมทรงผมเท่มากเนี่ยคุณดูทรงผมสีขาวไข่มุกเป็นอะไรที่แบบเท่มากเนี่ยทั้งเซ็ตใส่ทั้งเซ็ตก็เท่นะแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นกางเกงอย่างอื่นกับรองเท้าอย่างอื่นอะผมว่าจะเท่มากเลยเช่นกางเกงสีดำๆอย่างกางเกงอะไรอะเรียกว่ากางเกงอะไรนะกางเกงของเจนอสอะผมว่าน่าจะเข้าเดี๋ยวถ้าเกิดเข้าเซิร์ฟไทยมาถ้าเกิดผมมีโอกาสจับจองผมก็จะไปจับจองให้ดูนะครับทุกคนก็ดูไปครับผมว่าเท่นะเออใครไม่เท่ผมบอกเท่อะผมชอบอะทำไมอะผมชอบอะชุดแบบเนี้ยเนี่ยดูในส่วนของทรงผมเป็นไงบ้างครับเกี่ยวกับชุดเซตสกายเลอร์สีส้มผมว่ามันเป็นอะไรที่เท่มากนะครับถ้าเกิดเข้ามาในเซิร์ฟไทยนี่น่าจะมีคนนิยมใส่ทางเรื่องแว่นตากับทรงผมเสื้อครับส่วนกางเกงกับรองเท้านี่ผมว่ามันเฉยๆอะสำหรับผมโอเคครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมจะมารีวิวของทุกวันเลยถ้าเกิดว่างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ